ตัวใหญ่อยู่แม่นบ่ วันนี้ก็มาใส่ไส้กุ้งแล้วครับผม มายามไซกุ้งช่วงเช้าครับ หนองปลาครับหนองปลา หนองกลางปลาเขา ถึกแน่อยู่ว่าซั่นว่าสิได้ป่นได้แจ่วอยู่
เนี่ยเราเหล็ก
อ๋อ โอ้ เขาหลายอยู่
ได้กินมันดอก ถืกจังบังนี่ของเรานี่ก็ถืกคือกัน บังน้อยก็ถืกคือกัน แต่ว่าบ่ถืกก็มี
อ่ะ
มาเดี๋ยวเอาสิ
อ่ะ เอิ้นกันนะ เอาเหลาเหล็กเอา
เหลาเหล็กบังเขียวหลาย
ใส่เกลือด้วย
นี่เหลาเหล็กตัวนี้ก็ถืกอยู่นี่
อ๋อ เข้าอยู่นี่ โอ้โหย ถืกซ้ำนี่ก็ใส่ได้แล้วเนาะ เนื้อ ครับ เข้าหลายโตอยู่ครับ
เหล็กบังนี่ก็ถืกลูกละ
เออ เพิ่นตั้งของเพิ่นเองแหละ ขวดใส่เหลาเหล็ก คือเขาทาอยู่ว่าเพิ่นมื้อนี้นะ ได้อยู่วะเพิ่น
เขาทาปลาขี้เดือดวะ
เขาทาปลาขี้เดือด
เอาใส่ไว้แล้วไปเก็บแล้ว รถไฟถึงเทิงเลย อันที่หาพอคือหาพอละ
ไปอ้อมไปทางคุณเฮาบัดนี้
ผิดทาง
กุ้งเขาดีครับ บังได้ใส เออเพิ่น เปิดดูมันกันนะ
เปิดอยู่บ่
เปิดเลย นั่นแหละ ดึงมา เปิดฝาเลย โอ้ โอ้ ตัวงามอยู่ครับผม เรียบร้อย บังขาวบ่คือดิ แต่บังหมูขาวๆ นี่บ่ค่อยเข้า แล้วว่าบางหนองบัดเข้าดีกันดิ คนเด้อ
เหล็กหนักเนาะ
แต่ละหนองบ่คือกันอีก เออ
มีบางนี่คือแง่นี่สามสี่ตัว
มา
เราเป็นเหลาเหล็กเหรอ
อันนี้ก็เข้าอยู่ สี่ตัวห้าตัวอยู่
ไปลกไว้
ครับ ผลงาน
พานั่นเอไปใส่
พายังปะ
ไอ้ที่เอตกกบนะ
เอาไปอยู่เฮียนพุ้นละ เฮียนใหญ่พุ้นละ
ใส่ซื้อยา
ครับ
แม่นบ่
เออ แม่น
อยู่อันอยู่
สี่บอทั้งกันปะ สี่บอ สิเลี้ยงกุ้งน้ำครับสิทดลองเลี้ยงกุ้งเบิ้งเอาตัวไข่ลงมาทันวะ ตัวกุ้งมันนี่ตัวงามครับงามดีแล้วที่ตำบักหุ่งครับว่านตำบักหุ่งเลย อ่ะ เรียบร้อยครับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเฮาแล้วแล้วกุ้งเฮากะ พร้อมแล้วครับ เอาเลยมันวานเลย ลงไปเลยลงไปเลย เห็นบ่มันติดเด่นคนเลย คนเลยลงมันลง กุ้งฝอยตัวใหญ่ครับเด่นดงเด้งดงเด้งดีฮะ คนลงคนลง นี่ที่เหลือก็สิปนนะครับปน มาเด้อปะ <laughs> มันเป็นเมนูดิบ เอาเพื่อน
ตัวใหญ่เนาะ
จัดเลย
กินก่อนแม่นะ
กินก้อนตัว เอาเลย
ใช่อยู่ก็โตกุ้งมันตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่อยู่นี่สุกงูเลย
เอ้ยกินวันนั้น
นัววะ
เนี่ย
นัวนัว
นัวกุ้งดิบเสร็จแล้ว
ครับบ่
หวานกุ้งดิบเสร็จแล้วเพื่อนนะ
โอ้
เมนูดิบ
ใส่ต้นหมูหลกตากไว้ให้ตามกัน
ไม่ต้อง สามตัวในคำเดียว ตัวละ
เป็นไงทำไมพูด
ต้องระวังหนวดมัน หนวดมันทางปาก หัวมันตัวใหญ่มันแข็ง ได้ครับได้ นัวขนาด เผ็ดดีความมาเพิ่น
เป็นพริกสองแผ่นดิน
เรื่องพริกสองแผ่นดิน
พริกแห้งกับพริกสดใส่กัน
ดีครับ โอ้เผ็ดดีเนาะ
ครับ
เขาท่าเขาท่า
นัวนัว
เอาหนึ่งที่ยังไม่สั่งเลย
เอาอยู่บ่
อ้อมหมูอ่ะ
อ้อมหมู
กุ้ง <coughs> กุ้งแล้วอ่ะ เป็นน้ำหัวอาหารอยู่เนาะ มือแรกเอาหัวอาหารเลย ปลานิ้นไปใส่ครับบ่เขา มือได้ใส่หัวอาหารปลาดุกเขาทาย ได้กินอยู่
หาบอกเหล็กว่าเอ๋กันพ่อบอกเหล็กเอามาไว้เห็นไหม
ฮะ เราเรียกว่า
เออ มันใสๆหน่อยไหม ไม่ชอบขอบของเราเหล็ก
เขาบังใส่เขาดิ
เออบ้างใส
เหงื่อแตก เหงื่อแตกซิดเหงื่อแตกซิด
เรื่องไก่กับนี้เด้อ
ตำบักหุ่ง
เอามาฮ้อนหนึ่งได้
กับ กุ้งฝอย
ที่ของไก่
สวัสดีครับ
ของไก่
ตัวออม